หมูป่าเลี้ยงง่ายมากเลยค่ะ เลี้ยงง่ายมากต้นกล้วยที่เขาตัดเครือแล้วตัดลูกมันแล้วเราก็ไปขอเขาถ้าบางทีเราไม่ขอเราก็ซื้อเขาต้นละ5 บาท 10 บาท ให้เขาน้ำใจให้เขาเราก็เอามาให้เป็นอาหาร จ้ะผักบุ้งผักอะไรตามนาตามอะไรเรามาเราก็บด รำก็นิดนิดหน่อยหน่อยแม่ก็อายุมากแล้วเนาะไม่รู้จะไปรับจ้างใครเขาจะจ้างแม่ก็เลยคิดไปคิดมาเอ๊ะหมูป่านะปีหนึ่งมันได้3 ชุดสมมติว่าชุดหนึ่งมันออก10 ตัวอย่างนี้เราก็พอได้ตังค์อยู่ค่ะ สวัสดีค่ะแม่ชื่อแม่ประภาดาหล่อทองค่ะชื่อเล่นชื่อแม่ดำสนิทไม่มีสิทธิ์ขาวค่ะอยู่หมู่ 4 ตำบลระแงงอำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
แม่ครับ แถวนี้ภาษาถิ่นเป็นภาษาอะไรครับ
ภาษาเขมรค่ะ
ช่วยแนะนำตัวเป็นภาษาเขมรหน่อยครับ
จ้าสวัสดีจุงกะจ้าขยมชมอดำสนิทมันเมียนสิทธิ์ซ้อจ้า หน่วยจังหวัดสุรินทร์จ้าสวัสดีแม่เอาบางโอนครบเนียจ้า
แรงบันดาลใจทีแรกทำไมแม่ถึงได้มาเลี้ยงหมูป่าครับ
อ๋อแม่คิดว่าแม่ก็อายุมากแล้วเนาะไม่รู้จะไปรับจ้างใครเขาจะจ้างแม่ก็เลยคิดไปคิดมาเอ๊ะหมูป่านะปีหนึ่งมันได้3 ชุดสมมติว่าชุดหนึ่งมันออก10 ตัวอย่างนี้เราก็พอได้ตังค์อยู่ค่ะ
แม่ครับ ก่อนที่แม่จะเลี้ยงหมูป่าเนี่ย แม่ทำอะไรมาก่อนครับ
อ๋อแม่ก็ไปรับจ้างก่อสร้างเนาะ แล้วเราแก่แล้วไม่มีใครจ้างแล้วค่ะคุณต้น <laughs> ก็เลยมาเลี้ยงควาย ก็ขอควายตาเขาไปขายซื้อหมูป่ามาซื้อเครื่องบดต้นกล้วยมาจ้ะ
แม่ขายควายมาซื้อหมูป่า
จ้ะขายควายได้ 11,000 ค่ะตัวเล็ก
อ๋อ แล้วก็มาซื้อหมูป่า
จ้ะ
หมูป่าที่แม่ซื้อมาทีแรกเนี่ย ตัวละเท่าไหร่ครับ
ที่แรกแม่ซื้อเข้ามาแม่อยากได้เนาะเขาขายตัวละ 1,500 มันยังไม่เป็นสาวเลย3 ตัวตัวเมีย2ตัวผู้1ค่ะ ก็เลยได้แผ่พันธุ์กันมาออกมา13 ตัวจ้ะคุณน้ำแข็งแกเอื้อเฟื้อมาอุดหนุนไป <laughs> ก็เลยเนี่ยออกลูกชุดที่2แล้วค่ะตอนนี้มีอยู่4แม่ กับพ่อเขาตัวหนึ่งค่ะและลูก13 ตัวจ้ะ
แม่ครับ แม่เลี้ยงหมูป่านี่เลี้ยงมานานเท่าไหร่แล้วครับ
2 ปีแล้วจ้ะ
โรงเรือนที่แม่ใช้เลี้ยงหมูป่า แม่ลงทุนหมดเท่าไหร่ครับ
จ้ะก็ซ่อมแซมไปแล้วไก่เก่านะคะเพราะไม่มีทุนค่ะก็เลยหมดประมาณ 5,000 มั้งคะเทปูนเทอะไรด้วย
ผมอยากจะให้แม่บอกพี่น้องเราหน่อยครับ หมูป่าเนี่ยเขากินอะไรเป็นอาหารครับ
อ๋อเลี้ยงง่ายมากเลยค่ะต้นกล้วยต้นผักตบชวาผักขมผักบุ้งอะไร แล้วก็เศษอาหารที่เรากินเหลือกับหัวอาหารไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ซื้อมาเป็นกระสอบเนาะเป็นเดือนยังไม่หมดเลยจ้ะ
วันหนึ่งแม่ให้อาหารกี่รอบครับ
2ค่ะเช้าเย็นจ้ะ
แม่ครับหลังจากที่หมูป่าเขาทับกันแล้วเขาจะตั้งท้องนานไหมครับ
3 เดือน 10 วันจ้ะ
คลอดที่หนึ่งได้ลูกกี่ตัวครับ
อ๋อแม่หนึ่งมันได้8 ตัวแม่หนึ่งได้4 ตัวค่ะ
มากที่สุดแม่เคยได้กี่ตัวครับ
10จ้ะแม่ขายตัวละ1,000เองค่ะเขามารับซื้อที่บ้านเลยค่ะ
จะมีคนมาซื้อที่บ้าน
จ้ะเข้ามาถามหาตลอดเลยแต่แม่ไม่มีหมูจะขาย
อ๋อครับผมระหว่างเลี้ยงหมูป่ากับเลี้ยงควายที่แม่เคยเลี้ยงตัวไหนเลี้ยงง่ายกว่ากันครับ
หมูค่ะเพราะเราไม่ต้องไปตากแดดไม่ต้องฝนตกก็ไม่ต้องไปเกี่ยวหญ้าเราให้อาหารเขาเสร็จแล้วก็ไปทำงานอย่างอื่นได้ค่ะ
ปัญหาและอุปสรรคในการเลี้ยงหมูป่ามีไหมครับแม่ครับ
จ้าก็มีกลิ่นเขาล่ะค่ะกลิ่น แต่พอดีได้รู้จักน้องต้อง น้ำส้มควันไม้เอามาราดมันก็เลยดับกลิ่นได้จ้ะ
น้ำส้มควันไม้เนี่ย
จ้ะของน้องต้องแม่ใส่บัวรดผักอ่ะบัวรดน้ำรดผักนะแม่ก็ราดก่อนค่ะ
โอ้มันแก้ปัญหาได้แก้ปัญหาทั้งกลิ่นในคอก
ราด จ้ะ จ้ะ
แก้ปัญหาทั้งกลิ่นที่ติดตัวหมูป่า
จ้ะแล้วแม่ลองเอา ไปฉีดยุงดูตอนกลางคืนยุงก็ไม่ค่อยกวนด้วยนะ
ยุงก็ไม่กัดหมูป่าด้วย
จ้ะไม่ค่อยกวนถ้าอยากได้น้ำส้มควันไม้ก็ติดต่อน้องต้องเดี๋ยวให้ คุณต้นทุ่งกุลาขึ้นเบอร์โทรให้นะคะจะฝากถึงพี่น้องที่อยากเลี้ยงหมูป่าเลี้ยงง่ายมากเลยค่ะ เลี้ยงง่ายมากต้นกล้วยที่เขาตัดเครือแล้วตัดลูกมันแล้วแล้วก็ไปขอเขาถ้าบางทีเราไม่ขอเราก็ซื้อข้าวต้นละ5 บาท 10 บาท ให้เขาน้ำใจให้เขาแล้วก็เอามาให้เป็นอาหาร จ้ะผักบุ้งผักอะไรตามนาตามอะไรเรามาเราก็บด รำก็นิดนิดหน่อยหน่อย ถ้ามีไอ้ มะม่วงสุกปีที่แล้วอ่ะของแม่น่ะ แม่ก็เก็บมาขยำขยำขยำแล้วก็ลูกตาลน่ะคุณต้นลูกตาลที่มันร่วงมาแม่ก็มาแช่น้ำแล้วแม่ก็บีบบีบบีบผสมโอ้ยกินดีมากเลยค่ะพุบพับพุบพับเลยอ่ะ
แม่ครับถ้าพี่น้องของเรามีความสนใจอยากจะเลี้ยงหมูป่าอยากจะได้ความรู้แม่ยินดีไหมครับ
ยินดีค่ะ
ถ้าแม่ยินดีผมขอเบอร์โทรให้กับพี่น้องของเราหน่อยครับ
จ้ะได้เลยค่ะ 094-310-4941 จ้ะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้ะสวัสดีค่ะ